การย้ายตัวอ่อนรอบสดเนี่ยก็คือหลังจากที่เรากระตุ้นไข่แล้วก็เก็บไข่แล้วเนี่ยประมาณ 3-5 วันแล้วก็จะทำการใส่ตัวอ่อนที่เราเลี้ยงไว้เนี่ยใส่กลับเข้าไปเลยนะคะส่วนการย้ายตัวอ่อนรอบแช่แข็งเนี่ยพอหลังจากเราเก็บไข่เรียบร้อยเนี่ยตัวอ่อนก็จะถูกเลี้ยงไปจนถึงประมาณ day 3ถึง day 5นะคะแล้วก็ตัวอ่อนจะได้รับการแช่แข็ง freeze ไว้ก่อนข้อดีในการใส่ตัวอ่อนรอบแช่แข็งนะคะก็อย่างเช่นในคนที่ต้องการที่จะตรวจโครโมโซมนะคะพอเราเลี้ยงตัวอ่อนจนถึง day 5เนี่ยเราก็จะทำการเก็บเซลล์ไปตรวจโครโมโซมนะคะซึ่งจะใช้เวลาประมาณ2สัปดาห์ในการออกผลเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องรอเป็นรอบแช่แข็งถ้าในกรณีที่ไข่เยอะๆพอหลังเก็บไข่แล้วเนี่ยการใส่ตัวอ่อนรอบสดเนี่ยอาจจะเพิ่มความเสี่ยงในการที่จะเกิดน้ำในช่องท้องค่อนข้างมากแนะนำให้หลีกเลี่ยงการใส่รอบสดตัวอ่อนรอบแช่แข็งเนี่ยพอเรากระตุ้นไข่แล้วก็ในร่างกายเนี่ยมีฮอร์โมนค่อนข้างเยอะเนี่ยผนังเยื่อบุโพรงมดลูกเนี่ยก็อาจจะไม่เหมาะสมต่อการตั้งครรภ์ในรอบนั้นๆก็อาจจะแนะนำให้ใส่ตัวอ่อนรอบแช่แข็งแล้วก็อัตราการตั้งครรภ์ของการใส่ตัวอ่อนรอบแช่แข็งเนี่ยก็ปัจจุบันเนี่ยอัตราการตั้งครรภ์ดีกว่าในรอบสด